มื้อนี้มา
สบายดีไหมแน่
สบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกลบ้านใกล้เรือนเคียงเนาะ กรรมกรแบกหามสามล้อ มามากินข้าวนำกันมื้อนี้
กินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับอัน ซอยจุบ่กินตุงประเทศให้กิน ซอยจุซอยจุ
ซอยจุศูนย์ไอกีตุงคือเก่า
เออ
พอครัว พอครัวประจำตำแหน่ง นี่ ยังโสดเด้อเบากิตุงนี่เห็นบ่นี่ มีลายด้วยเสือต้องไว้ลาย
อ้อน
มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเด้อ น้องไข่มุกสบายดีเนี่ยกว่า
มาดีเลยไหม
สบายดีนะ พ่อแม่พี่น้อง คือหันหน้าไปทางนั้น
แนมเบิ่งแล้วว่าแนมเบิ่งแล้วว่า
มื้อแลงจะมื้อแลงจะกินเด้อหนุ่มเด้อ มื้อแลงกินเด้อบัดสินอนจะกินอาบน้ำแล้วจะกินโอเค
เอาให้แน่เอาให้แน่ บ่ยอมโนโน โนโนเลยกินนมว่ะ แต่บ่าวว่าบ่ใส่
โนโน บ่กินยาแล้วนมเนาะใหญ่แล้วเนาะ
บ่ใส่เต้า
เนาะ
โดย กินข้าวเอ้ย
มากินข้าว
กินข้าว
เดี๋ยวยางไปผู้ใดก็พันจะได้ฮะ
อะไร
เดี๋ยวยางไปได้ก็พันจะได้ ถึงลงได้ฮะ เออ มามามา
เนาะ
โอ้บ่เซินก็แซ่บอยู่แล้วคำแรกแห้งหมานนี่
กินนม
เออ เออ มาเลยแม่
ขั้นมังนาวขั้นมังนาวเอ้ย
น้ำนาว
มามามา
เอาผักบัวมาดีกว่า
กินดิบ
เอาผักบัวมาหน่อย
ชิ้นสด
เอ้ย
เอ้ยผักบัวในตู้ก็มีเด้อ
สุดยอด
มาเด้อมาเด้อนี่แจวแจวพี่อ่ะพี่น้อง
จำจุจำจุ
กับจุซอยจุเนาะ อ่าอันตัวนี้ก็เป็นเลือดแปลงไงไม่เลือดแต่เลือด
น้ำไก่เอามาตีกัน
มาคลิปมาน้ำบ่ทันพี่น้องเอ้ยไปตลาดมาก็เลยเลือดแต่นี่สำจานนี่แหละ บ่ตั้งเฮ้ยเบียร์ฮะเฮ้ย บ่ตั้งเบียร์ฮะเอาลงค่ะเดี๋ยวนี้
มามานมอ่ะ มันอยากกิน
เขาเปิดไปทางการอะไรตีบ้านเฮาอะ
มันอยากกินเนาะ พอแล้วพอแล้ว
มีกะปิน้ำได้พี่น้องเอ้ย
ครับเอา
อยากเข้าด้วยพอกัน บ่
เบิ่งเบิ่ง
บ่ดาดบ่เฮ้ย
คำแรกแหงหมันซิมดู
บ่บ่ดาดบ่
บ่นี่บ่มันจัง ผมตายบ่เรื่องมันจะแคบ
อนาคตโลกตับ
เออตับมันบ่ได้ขี้สร้างสุดยาดอก
โตนตัว
เอาเบา
อันนี้ตับนี่น้อง
เบากิตุงกับเบาบัวไล
ตับอัน คั่นบักนาวน้อยหนึง
ปสิโซซอยจุให้เบิ่ง โซกินดิบให้เบิ่งพี่น้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บแซ่บนัวนัว
มามามาเบิ่งซีมก่อนคำแรกแห้งมัน อือหือ
อืม
เบิ่ง
แซ่บครับ
อือหือ อือหือ
ยอดเลยเพิ่นว่า
คมบ่สุดยอดคมบ่ สิ้นติเนาะ
สำคัญกับเจ้าเขามื้อนั้นนะ
สิชดเลือดบ่ได้เนี่ย แนวย่านเนาะพี่น้องเอ้ย
ขอโทษขออภัย
สดเลือดรวบรวบ
สำหรับผู้บ่กินเลือดเนาะ วิตามินสูงเลยเช้าสองแลงสอง
กลัวน้ำมะพร้าวอยู่
อืม
ครัวน้ำมะพร้าวน่ะมันอันนี้บ่เลือดแป้ง
เลือดแปลง
แก้ข้าวพี่น้อง มีบักตัวดินมีหลายอย่าง ส่วนลูกก็กินนมสูตรใหม่
<laughs> ลูกสาวข่อยพี่น้อง กินนม เออ โอ้หันหันหันหนีอยากอาย ผ้ากระเหลื่อมแมบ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 
อืม ตรงนี้เบิดละบัด
กินเด้อผู้บ่าวกี่ตุงเด้อ
กินน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
น้อยกินน้ำโออิชิก่อนพี่น้องลองคอ
เราเห็ดกินแซ่บเด้อพี่น้องมาเห็ดคู่มื้อ ขาดมื้อไรเราบ่มาเห็ดกินแล้วก็ขึ้นฮอดสีมือเราเลย พ่อครัวเด้อพี่น้องเอ้ย ยังโสดเด้อโสดโสดชิงชิง
กลัวแต่ของกินเนาะพี่น้องเนาะ
ว้าวเด้อ ครั้งแรกครั้งแรกนานละ มีกินมานานซอยจุ เมื่อเหลือไปทันเขาข้าวเดียวนะ หาร้อยพอเอาอยู่ขัดสดเนาะ
ห้าร้อยบ่เขาเอาให้เจ้าเฮ้ย
บ่จะบอกอันนี้
เท่าไหร่
โอ้ยสามพัน
สามสิบพันชิ้นสด
อืม อืม
มื้อหน้าเขาอยากเขาบ่ได้ใส่ผักหอมเลยนะ
อืม
เขาซอยแล้วมันกินกับแจ่วเลยหรอก
นี่พับละลายพี่น้อง อืม มีกราฟไป
แดดคักขนาด
มีหยังเนาะทางนั้นเนาะ
เข้าแล้ว
เขาบ่ได้กินข้าวครับก็
เฮ้ย